พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงหรีดไว้อาลัยอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ศาลาวัดบ้านจิกสูง ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นายคันฉัตรตันเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพวงหรีดพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนหลีดพระราชทานจากพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ วางไว้หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานธีรศักดิ์กอยนาพันธ์ที่สละเสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2558 จากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิด เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 เหตุการณ์ที่บ้านกัวลอกาลี ตำบลตะโละดือรามัน อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี ขณะกำลังเดินทางโดยรถยนต์กลับฐานปฏิบัติการทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 4 นาย โดยอาสาสมัครทหารพรานธีรศักดิ์กอยนาพันธ์ถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ 23 กันยายน ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพจะมีขึ้นในวันพุธที่ 30 กันยายน ณ เมรุสถาน วัดบ้านจิกสูง ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โฆษกสำนัก